วันนี้ก็นำภาพผ้าไหมสวยๆนะคะ เป็นงานย้อมสีธรรมชาตินะคะ เป็นงานยกดอก6ตะกอนะคะ แต่ละผืนก็ มีลวดลายที่ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ งดงามมากๆเลย นี่ค่ะ งามมากๆ ชอบผืนไหนก็ทักได้เลยนะคะ อาบอบน้ำยาเรียบร้อยพร้อมส่งเลยนะคะ แต่ละผืน งามเนาะนี่เหลียว
เรียกเอาลูกค้าเรื่องเรียกเอา
อันนี้สวยมากเลย ตัวนี้เป็นลายโฮเชิงช้างนะคะ โอ้เหลืองแจ่มมากเลยนะคะ สวย นี่ก็สวยนะ อันนี้เป็นลายนางสนมนะคะ เชิง ตรงนี้จะเป็นเชิงต้นสนหัวใจนะ สวยงาม ท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ เป็นงานสีธรรมชาติก็ สามารถทักได้นะคะ ก็ สามารถนุ่งแมทกับเสื้อแฟชั่นนะคะ เสื้อไหมนะคะ หรือจะเน้นแบบสไตล์เสื้อยืดก็งามนะคะ ก็สามารถใส่ได้หลากหลายนะคะ อยู่ที่เราใส่นะคะ ก็ใส่ได้หลากหลายสไตล์นะคะ แต่ละลายก็สวยงามมากๆเลยนะ ตัวนี้จะเป็นลายร้อยดาวนะคะ อันนี้ดอกมะเขือนะคะ ลายดอกมะเขือ ออกโทนสีส้มเนาะ ส้มไหม ส้ม
คำเศษ
ส้มเศษ
คำเศษ
<laughs> คำเศษอ๋อ
ย้อมคำเศษ
ส้มคำเศษนะคะ ตัวนี้ นี่ก็งามนะ ตัวนี้ก็ลายดอกมะเขือนะคะ จะเป็นสีออก ม่วงอัญชันหรือเปล่า เรียกอะไร ม่วงอัญชันหรือคราม
ครามพองม่วงพองอัญชันพอง
ครามม่วงอัญชันนะเนี่ย อันนี้ดอกมะเขือนะ อันนี้ดอกมะเขือนะคะเนี่ย ค่ะ อันนี้นางสนมนะคะ นางสนม ดอกมะเขืออีกผืนหนึ่งนะคะ อยู่นี่ นี่อยู่นี่นะคะ มีแต่ผืนงามๆ ส่วนสีผืนนี้จะเป็นลายสไลด์นะคะ ด้านบนจะเป็นพื้นเรียบ อันนี้จะโทนอมม่วงเนาะ สวย จะเป็นเชิง สไลด์เชิงนะ อันนี้อมเขียวๆออกเขียวมิ้นท์นะคะ ตัวนี้ ผืนนี้ก็ออกอมส้มๆนะคะ อันนี้เป็นชมพูจากครั่ง โอ้โห งาม เลือกไม่ถูกเลย โอ้โห ในร้านนี้กี่ล้าน <laughs> ถามว่าในร้านแบบกี่ล้าน <laughs> ผ้าไหมสวยๆทั้งนั้นเลย
90 ล้าน
สามผืนนี้เป็น ลายดอกมะเขือนะคะ เอาอีกผืนหนึ่งอีกผืนหนึ่งตัวนี้
สี่
ผืนนี้จะเป็นสีชมพูคลั่งเนาะ
หวานนมนม
หวานนม นมชมพู
อืมชมพูนม
<laughs> ชมพูนม <laughs>
<laughs>
นี่ค่ะ สามผืนนี้ค่ะ ลายดอกมะเขือนะ
นี่ด้วย
อีกผืนนึงอ่ะสี่ผืน สวยเนาะ ท่านใดชื่นชอบนะคะ
เออ
ก็ทักอ๊อดมาได้เลยแคปมาแล้วก็ทักมาได้เลยนะคะ